ช่วงนี้เนี่ย
หุยอุบอิบนะ
ว่า
พูดถึงเรื่องน้ำท่วมนะ ล่าสุดอ่ะฉันไปดู TikTok อ่ะ เธอมหาลัยธรรมศาสตร์อ่ะ
อืม
อยู่ริมน้ำใช่ไหม น้ำคือทะลักเข้ามาในมหาลัยแล้วนะ
เอ่อ
ท่าพระจันทร์ใช่
ท่าพระจันทร์ อืม ตรงริมน้ำอ่ะ
น้ำคือทะลักเข้ามาในถนนในมหาลัยเลยค่ะ
แล้วก็ เอาเหรอ
ประตูท่าพระจันทร์คือน้ำค่ะ
โอ้ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ย ผมอะเห็นคลิป
เห็นภาพอยู่
เห็นคลิปใน TikTok ตรงตรงท่าเตียนน่ะน้ำก็กระชอกเข้ามากั้นคันกั้นน้ำอ่ะมันก็กระชอกเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะฮะอัปเดตกันหน่อยครับมีประกาศเตือนด่วนเลยนะครับเขื่อนเจ้าพระยาจะทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำ
เออ เออ
สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นนะครับกระทบหนัก สี่ จังหวัดในพื้นที่นอกคันกั้นนะฮะมีจังหวัดไหนบ้างก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับสิงห์บุรีอ่างทองแล้วก็ชัยนาทนะครับเตือนให้ประชาชนยกของขึ้นที่สูงแล้วก็ระวังน้ำท่วมฉับพลันด้วยนะครับแล้วก็เฝ้าระวังติดตามข้อมูลสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดแล้วก็ยกของขึ้นที่สูงนะครับหากระดับน้ำทางตอนบนเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็จะส่งผลให้มีปริมาณน้ำขออภัยครับมีปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยามากขึ้นจะแจ้งให้ทราบเป็นระยะต่อไปครับ แล้วก็เพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำทางตอนบนที่ยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นที่ไหลมาสมทบอย่างต่อเนื่องจากอิทธิพลของพายุคามากีครับก็เลยจะทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำตั้งแต่ สี่โมงเย็นนะครับจากอัตราเดิม สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีภายในเวลาตีสองของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนและคงอัตราดังกล่าวต่อเนื่องก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่นอกคันกั้นน้ำเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับเมื่อวานนี้ผมเห็นอ่าเป็นชาวบ้านที่อยุธยา
อืม
น่าสงสารมากพี่อ๋อง
ทำไมจ๊ะ
เขาบอกว่าเขาอยู่กับน้ำแบบนี้มาเกือบสองเดือนแล้ว
อืม
แล้วเขาเขาพูดกับกับอานักข่าวนะเขาบอกว่าน้ำท่วมทุกปีอ่ะอันนี้เขารู้เขายอมรับได้แล้วเขาก็ทำใจได้แต่ว่าการที่มันท่วมแล้วมันนานถึงขั้นสองเดือนแบบนี้เนี่ย
อืม มันนานไปใช่มันนานไป
มันใช้ชีวิตไม่ได้ใช่ มันนานมากแล้วมันมันใช้ชีวิตไม่ได้อ่ะคุณนึกภาพว่าบ้านของคุณอ่ะชั้นล่างอ่ะอยู่ไม่ได้เลยแล้วก็จะออกไปไหนก็ลำบากจะทำอะไรก็ทำไม่ได้รายได้ก็ขาดหายน้ำก็ท่วมบ้านแล้วก็เดี๋ยวท่วมเดี๋ยวลดลดพอทำความสะอาดกลับมาท่วมอีกครั้งเนี่ยมันจิตใจเขาอะเนาะน่าสงสารมากนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีหลายหน่วยงานก็เข้าไปแต่ว่าเอ่อยังไม่รู้ว่าจะดำเนินการยังไงให้มันให้มันให้มันนี่ที่สุดนะฮะ
อืม
อืมอืม
นะครับ เอาใจช่วย
ครับ
ทำได้แค่นี้แหละ
อืมอืมอืม
เอาใจช่วยจริงๆนะครับ คือเราเข้าใจทุกอย่างเลยอะ
ครับผมเนี่ย
คือเราเข้าใจมากๆเลยเพราะว่า
อืม
ยิ่งอยุธยาโดนทุกปี
อืม
ทุกปีเลยเห็นใจมาก
อืมนะ ซึ่งซึ่งอืมนะเห็นใจเห็นใจ
ๆจริงเห็นใจมากๆนะครับ
นะครับผม